พาแม่มาไหว้พระวันสงกรานต์ งานวัดที่บ้าน เดี๋ยวพาแม่มาสรงน้ำพระ วันสงกรานต์ พาแม่มาทำบุญวันสงกรานต์เพื่อนๆ มีงานวัดที่บ้าน วัดทองสะอาด มันเสียงดังมากเพื่อนๆ คงไม่ได้ยินเสียงเราหรอก เราก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกันว่าพาแม่มาทำบุญ ส่งน้ำพระ
ผู้สูงอายุจะได้ ไปให้พรนะครับลูกหลาน นะครับจะขออนุญาตนะครับให้ผู้สูงอายุ นะครับที่จะไปให้พร นะครับส่งน้ำพระก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ส่งน้ำพระแล้วก็ขอพรผู้สูงอายุ เลยทีเดียวนะครับยังไงขอให้ ผู้สูงอายุส่งน้ำพระก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อย ส่งน้ำพระทีหลังนะครับ เดี๋ยว นะครับผมขอให้ผู้สูงอายุส่งน้ำพระก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ให้ไปนั่งต่อจากพระคุณเจ้านะครับ ที่จะให้พรลูกหลานนะครับในลำดับต่อไปนะครับ
ส่งน้ำพระวัดทองสะอาด
นะครับผู้สูงอายุทุกท่านนะครับ ที่ทาง วัดทองนะครับได้ นะครับพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็ไปนั่ง ต่อจากพระคุณ ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับจัดหาวงดนตรีมาแสดงที่วัดทองสะอาดแห่งนี้นะครับ
ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน
แม่นั่งอยู่นี่
ถึงจะ ไม่ทำให้เธอใจอ่อน มีอีกหนึ่งใบ หน้าห้องน้ำนั่นไง ชายคู่ฉัน เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างนี้ใช่ไหม และไม่มีใคร ฉันไม่ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน รักกัน นานเท่าไรก็รอ ถึงแดดลมร้อน ขอเพียงเธอรักเธอ
ไม่ต้องมาเธอมาใกล้งานฉันไม่ต้องบอก